เด่นมาก ในช่วงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ดวงชะตาผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้รับอิทธิพลจากดาว ไม่ว่าจะเป็นดาวมฤตยูที่เดินทางเข้าทุกทิศทุกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพา จะดลบันดาลให้พบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับดวงชะตาผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดวงชะตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิ้นเดือน ดวงของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ยังเรียกว่าดวงแข็ง ดวงท่านยังแรงต่อเนื่อง แต่ท่านจะไม่พบเจอกับอุปสรรคอย่างแน่นอน อุปสรรคหรือปัญหานั้นมีเกิดขึ้นให้ท่านพบเจอ ให้ท่านพบเห็นอย่างแน่นอน แต่ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างไปจากปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ท่านจะพบเจอกับวิธีแก้ไข ท่านจะพบเจอกับหนทางแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่าง ท่านเคยพบเจอมานาน พบเจอกับสิ่งมืดแปดด้าน กว่าจะหาทางแก้ไขได้ ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรเลยทีเดียว แต่สำหรับดวงชะตาผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือในตอนนี้ ค่อนข้างที่จะถูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ล้อมรอบตัวท่านนั้นดูเหมือนว่าจะเข้ามาเสริมดวงชะตาท่าน เปรียบเสมือนว่าดวงชะตาผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือค่อนข้างที่จะเดินอยู่ในลู่ทางที่ราบรื่น สะดวกสบาย เรียกได้ว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตา โดดเด่นมีออร่าเป็นอย่างมากค่ะ ดวงในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดูเหมือนว่าเงินทองจะมีจับจ่ายใช้สอย หยิบจับไขว่คว้า ล้อมรอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดูแข่งขัน ดูมั่นคงขึ้น รวมไปถึงโชคลาภที่ท่านได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูเด่นในตอนนี้ อยู่ในช่วงที่ท่านนั้นเก็บเรี่ยวแรง ถือว่ารวมไปถึงการที่ท่านได้รับโอกาสดีๆ ก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะทำให้ทรัพย์สินสมบัติของท่านนั้นเพิ่มพูนขึ้น ในแต่ละทางที่ท่านนั้น ในขณะที่การเงินหลั่งไหลเข้าหาตัวท่าน ก็จะมีความอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น จะสร้างความฟุ่มเฟือยและจะทำให้การเงินที่เข้ามาได้ง่ายนั้นจะมีทางออกได้เช่นกัน แต่การวางแผนใช้จ่ายอย่างไม่สุรุ่ยสุร่าย การเงินของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในระยะยาว ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่าง ควรจะระมัดระวัง มีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่เชื่อว่าสามารถเอาตัวรอดได้ ท่านนั้นจะพบเจอกับคนใกล้ตัว นำพาปัญหาต่างๆมา โดยเฉพาะปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวที่เกิดปัญหา มีเหตุที่จะต้องหยิบจับใช้สอย เงินก้อนในช่วงกระทันหัน หรือแม้แต่จะเป็นคืนยากคนที่ทำให้ในความเคารพนับถือ เป็นญาติฝั่งตัวท่านเอง หรือเป็นญาติฝั่งคู่ครอง คนรักสามี ภรรยา มีโอกาสจะเข้ามาขออาศัยใบบุญตัวท่าน ช่วยเหลือยื่นมือเข้ามารับผิดชอบ จะทำให้การเงินการทองของท่านนั้นเกิดปัญหาได้ ให้ท่านระมัดระวัง หากจะช่วยพิจารณาคิดหน้าคิดหลังคิดให้รอบคอบ มีโอกาสที่จะท่านนั้นจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการเงินได้เช่นกันค่ะ การงานของท่านนั้น ในตอนนี้ค่อนข้างเข้าที่เข้าทาง ถือว่าโดดเด่นแทบจะทุกด้านค่ะ การงานค่อนข้างที่จะทำงานสะดวกสบายกว่าในช่วงที่ผ่านมา งานประจำของท่านถือว่าเกิดความมั่นคงต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะจุดศูนย์กลางแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทาง มีโอกาสที่ท่านจะได้รับเสนอจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสำคัญในช่วงนับจากนี้ไป จะมีโอกาสมากกว่าคู่แข่ง หรือมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานที่อยู่รอบตัวท่าน ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะก้าวหน้าเจริญไวกว่าคนอื่น และท่านดูเหมือนโดดเด่นในด้านการงาน คงหนีไม่พ้นกับการนินทา กล่าวหาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี เพื่อนที่อยู่ทีมเดียวกันคู่แข่ง ทำจิตใจให้หนัก บางสิ่งบางอย่างหากได้ยินได้มาได้ทำให้เก็บไว้บ้าง เก็บมาใส่ใจทุกคำพูดนั้น เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้ท่านไปได้ไกล เกี่ยวกับการงานของท่าน ขอให้ท่านนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามารบกวน เข้ามาเป็นสิ่งกีดขวาง เพียงชั่วครู่ชั่วคราว และก็จะออกไป เชื่อว่าผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น การงานของท่านเจริญก้าวหน้านับแต่นี้เป็นต้นไป แต่แน่นอนค่ะ ความเจริญก้าวหน้า การเงินของท่านแต่นี้เป็นต้นไป จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งเกี่ยวกับการเงิน หากพูดถึงท่านที่ทำอยู่เป็นประจำนั้นถือว่ามีความมั่นคง มีความแข็งแรงเกิดขึ้น มีโอกาสที่ตัวท่านจะได้เงินได้ทอง จากงานที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นอาชีพพิเศษ งานอดิเรกต่างๆ มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินก้อน ไปปิดหนี้ไปรวมไปถึงค่อนข้างที่จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานเสริม แต่ทำให้ท่านในช่วงนี้ลืมตาอ้าปากได้ มีเงินเก็บ มีเงินออม ดูเหมือนว่าท่านจะเข้ามาครอบครองได้ง่ายดาย ไม่ติดขัด ไม่เกิดปัญหาเหมือนในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ขอให้ท่านวางแผนการเงินของท่านให้ดี มีโอกาสใช้สอยฟุ่มเฟือยท่านนั้น หากการวางแผนการเงินดีอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับความรักในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นั้น ในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะทำให้ท่านเป็นคนรักสามีภรรยา หรือเกิดความระมัดระวัง เรื่องนี้ปัญหาจะเกิดจากคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ญาติ ไม่ว่าจะเป็นญาติท่านหรือญาติพี่น้อง ขอความช่วยเหลือไม่ว่าอาจจะทำให้คนรักสามีภรรยา เกิดความระมัดระวังกันได้ ทำให้ท่านอึดอัดใจ น้ำท่วมปากพูดทำให้ท่านเป็นอย่างยิ่ง รวมไปถึงการที่ท่านขอตัวค้ำประกัน ในรูปแบบต่างๆ อาจใช้ทรัพย์สินเงินทองค้ำประกันใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านเป็นหลัก ค้ำประกันต่างๆ ถือว่าตัวท่านอาจจะมีปัญหากับคนรักสามีภรรยา ให้ระมัดระวังในข้อนี้ ปัญหาจะเกิดจากบุคคลภายนอก หากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วพูดมีความรักต่อกัน เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านสามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ดี หรือจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวท่านต้องให้ความสำคัญ ต้องระมัดระวัง มีเกิดขึ้นเช่นกัน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายพยากรณ์ตามตำรา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงินการงานของท่านเปิด สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ หวยขนาดมาใจค่ะ